สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมหนีผีกัน ขออภัยในความเสี่ยงที่ไม่ปกติพอดีผมไม่สบาย เลยมีอาการเจ็บคอนิดๆ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าคุณพร้อมแล้ว เริ่มเกมกัน ขั้นแรกนะครับผมจะปรับเป็นระดับ Easy ครับ แล้วก็ลดจำนวนผีไปก่อน เราจะเล่นไปตามทีละ step นะครับ เริ่มทีละเลเวล เลเวลนี้มันก็จะก็จะเป็นเลเวลที่ผีกระจอกกระจ่อย ไม่สามารถทำอะไรเราได้ วิ่งตามเราได้แค่นั้น ผมก็จะไล่กระทืบผีแทน อุ้ย เออ ผมจะไล่ปราบผีแทนละกันอย่างนี้ดีกว่า โอเคกว่าเยอะ เฮ้ย นี่ครับผมปราบผีไปแล้วครับได้หนึ่งตัว แล้วผีมันก็จะทำการ Recovery ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ ผมก็จะไล่ปราบผีมันอีกรอบหนึ่ง กูได้ผีมันจดจำกูไปตลอดชีวิต นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่เมื่อกี้ผมกินน้ำมนต์ ไม่ใช่ ผมกินผลไม้ เพื่อให้ผีมัน เออนึกคำพูดไม่ออกอ่ะ เออเออถือตัดออกแล้วกัน ตัดตัดตัด อ่า <coughs> ตอนนี้ผมก็จบเกมในขั้นตอนแรกได้แล้วครับ ซึ่งสรุปผลได้ว่าผีเวอร์ชัน Easy มัน Easy มากๆ นั่นแหละครับ ผมก็จะมาเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง หวังว่าครั้งนี้มันจะช่วยผมตื่นเต้นได้นะ
จึงปังมากนะ
Medium Let's go เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อ่า เพิ่มผมเพิ่มผีเป็นสองตัวแล้วครับ แล้วก็เพิ่มระดับความยากเป็น Medium เอ้ยเอ้ย ผีมันลุม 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 เอา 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 ผีมันซิกแซก เพิ่งเคยเจอผีซิกแซก กูจะแบ้ อุ๊ย ขออภัยในความ ขออภัยในความหยาบนะครับ พอดีมันหลุดปาก ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นี่ครับ อ่า ผีซิกแซก อ่า เรามาดูกันว่าผมหรือผีใครกันแน่ที่จะซิกแซกมากกว่ากัน นะจ๊ะ <coughs> ขออภัยด้วยครับ เอ่อ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ทุกๆ ทุกๆคนอย่าลืมกินยากันนะครับ ดูแลพักผ่อน ดูแลตัวเองด้วยนะครับ พูดอะไรวะเนี่ย เอาง่ายก็คือดูแลตัวเองด้วยนะครับ ดูแลพักผ่อนคืออะไรวะ ไปกันแล้วสมองสมองกู โอเคครับ แล้วเราก็จบขั้นตอนที่สองไปแล้วนะครับ ด้วยสกอร์ สองพันแปดร้อยหกสิบ <coughs> จากนั้นเราจะมาทำการเพื่อระดับที่มันยากขั้นสุดท้ายนะครับ หวังว่าผมจะชนะเกมนี้ด้วยชีวิตเพียงสามชีวิตนะครับ You start hard and go เริ่มกันเลยไอ้ไอ้ไอ้ ไม่ทันเดินเลย ตายแล้วเหรอ เฮ้ยผีบ้า ช่างร้ายนักนะ เดี๋ยวฉันจะเอาไม้กางเขนไล่หวดแก รอสักครู่ มาดิ เอ้นางผีร้าย ไอ้นางผีตัวแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมครับ ระดับสามมันจะค่อนข้างเริ่มยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งก็คือ แล้วชิปหายของผมก็คือ ไอ้ ไอ้ อ่ะมาดิ มาดิ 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 มาดิอ๋อผีซิกแซก ผีซิกแซก ผีซิกแซกมีอยู่จริง ผมก็จะชนะเกมนี้ด้วย easy girl ถ้าผมไปสู้มันตรงๆอ่ะ มันก็แบบ ด้วยความที่ระดับสามมันเป็นระดับที่เร็ว แล้วแบบ <coughs> เราจะตั้งตัวไม่ทัน นี่ครับก็คือเกมที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นมา มันอาจจะเป็นเกมที่เรียบง่าย แต่ผมรู้สึกว่าฟังก์ชันเกมของมันค่อนข้างน่าสนใจครับ แล้วมันตรงตามคอนเซปต์ที่อาจารย์ได้ให้มาก็คือใช้ Minimax Minimax เข้ามามีบทบาทในการสร้างเกมนี้ด้วยครับ อ่ะ ฟังก์ชันหลักๆที่ผมมีก็คือการนับสกอร์ผลรวมคะแนน สกอร์ตรงนี้จะได้จากอะไรบ้าง ก็จะได้จากจุดที่เรากินกับผีที่เราทำการปราบไปเมื่อตะกี้นะครับ สกอร์รวมก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ แต่ผมจำไม่ได้ว่า ไอ้สกอร์ผีมันจะได้ครั้งละเท่าไหร่ <coughs> ขออภัยด้วยครับ อ่ะ เรามาสู่ฟังก์ชันที่สองครับก็คือ พลังชีวิตสูงสุดจะอยู่ที่สามนะครับ ถ้าพลังชีวิตเราครบศูนย์เมื่อไหร่ เกมก็จะ over ทันทีครับ ผี จะสามารถปรับจำนวนผีได้สูงสุดสามตัวครับ แล้วก็ ระดับระดับความยากครับ ผมจะตั้งไว้อยู่ที่ ผมผมปรับไว้อยู่สามระดับครับ ก็คือ easy medium hard ก็คือมีสามระดับเลย จากนั้น power boost power boost คืออะไร power boost ก็คือถ้าเรากินไปเราจะสามารถไล่ปราบผีได้ ผีมันก็จะหนีเรา อะไรประมาณนี้ครับ อ่า หวังว่า ทุกคน หวังว่าหลายๆท่านที่ดูคลิปผมอาจจะชอบนะครับ ขอจบ การแคสเกมณบัดนี้ครับ อ่าส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของ โค้ดการทำงานนะครับ ว่าไอเกมนี้มันมี ส่วนประกอบของ ไม่ใช่ส่วนประกอบสิรายละเอียดการเขียนโค้ดนี้ ในการสร้างเกมนี้ขึ้นมามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ ก็ผมจะให้ดูโค้ดคร่าวๆนะครับ ว่าแบบมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือส่วนแรกนะครับ อันนี้เป็น class button ก็คือการกำหนดปุ่ม ต่างๆ กำหนดค่า Pac-Man Game หน้าจอขนาดหน้าจออะไรประมาณนี้ กำหนด game state ขึ้นมา ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ส่วนนี้ก็คือส่วนของกำหนดของเขาวงกต ก็จะกำหนดประมาณนี้ครับ ส่วนที่สู่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ <coughs> กำหนดฟังก์ชันของ เขาวงกต จากนั้นก็จะมาส่วนของ ผลไม้ อันนี้ก็จะตั้งก็จะตั้งฟังก์ชันของผลไม้ด้วย ตั้งฟังก์ชันของ Player ด้วย กำหนดฟังก์ชันของผีด้วย อ่า ประมาณนี้ กำหนด ยู ไอ ด้วย จากนั้นส่วนนี้ก็คือส่วนของข้อมูลเกมนะครับ ก็จะมีการกำหนด เอ่อ score text life text ghost text ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะกำหนดค่าสกอร์ พลังชีวิต แล้วก็ จำนวนผีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ระดับความยากง่ายของเกม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น สถานะของบูทครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ วิ หกสิบ วินาที ผมตั้งไว้ประมาณนี้ บูทไทม์ ต่อ หกสิบ วินาที จากนั้นก็จะให้มันเปลี่ยนสีด้วย เวลาได้รับบูท เอ่อ ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็จะตั้งฟังก์ชันตามนี้ครับ ผมว่าจะ รีบไป ไวๆเลยนะครับ เพราะอันนี้ผมจะให้ดูโค้ดคร่าวๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการเพิ่มผีนะครับ สูงสุดอยู่ที่สาม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ remove ผีนะครับ ก็ จะ remove ได้ครั้งละหนึ่งตัว อันนี้ก็จะ respawn ก็คือสุ่มเกิดของของผี ถ้าสมมติผีโดนเรากิน ผีก็จะไปสุ่มเกิดอยู่ณจุดเดิมประมาณนั้นครับ อันนี้ก็จะทำการ random fruit เหมือนกัน อ่า ส่วนนี้เป็นฟังก์ชันถ้ากินฟุตกินผลไม้ขึ้นมา มันก็จะมี boost ในการไปกินผี ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนนี้เป็นการเช็ค Ghost Collection นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้จะเป็นฟังก์ชันในการเช็ค Show Game Over ว่าถ้าคุณถ้าโดนผีกินคุณก็จะ Game Over อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีการ Finish Score Finish Score ให้ด้วย ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือโค้ดคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างยาวประมาณห้าร้อยบรรทัดเลย แต่ผมรู้สึกว่ามันก็คุ้มในการที่ได้ลองเขียนนะครับ เพราะเราได้เกมสนุกๆมาหนึ่งเกมด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ขอบคุณนะครับ